ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว เราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ เราจะไปกินขนมจีนยายเป้ากันนะคะ ทุกคน เป็นร้านเด็ดร้านดังของโคราชนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เนาะจะได้ไม่เสียเวลา เงียบมากครับ ไม่มีรถเลยบขสเก่าบ้านเราไม่มีรถเลย เงียบมาก นี่ทุกคนเรามาถึงตลาดแม่กิมเฮงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อน ถึงแล้วตลาดแม่กิมเฮง รถมา
ถ่ายไล่ไล่ รออะไร
หนูเอาน้ำยาไก่ เดี๋ยวนะคิดก่อน เพิ่มเครื่องในกับน่องค่ะ
เอาเที่ยวนี้ เออ ผมเอาไก่ผสมปลากะทิครับ ข้างในหมดเหรอโอ้เสียดาย ข้างในหมด หนูสั่งให้พี่แล้วเหรอ
ไม่
เหลืออะไรมั่งเหลืออะไรมั่งครับ
ตีนเลือด สะโพก เลือดไก่
เอาสะโพกกับลูกชิ้นได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาสะโพกกับลูกชิ้น ตักใหญ่เลยอะไร
เอาผักชีด้วยไหม
เอาไปดิ เออนั่นแหละสลับ
หนูน้ำยาอะไรลูก ของน้องเอาปลากะทินะคะ
ผมไก่ผสมปลากะทิเอาลูกชิ้นกับสะโพกครับ
ค่ะผสมกะทิ
อ๋อ หนูลืมมีน้ำยาปลา
น้ำยาปลาครับน่าจะแซ่บว่ะ
โรงงานมันอยู่ งานก็อยู่ตั้งหลายวัน ข้างในน้อย เพิ่มอะไรไหมลูก ได้ สะโพกได้ลูก
ผสม
จากเขาไปให้นั่งกินเด้อ
ยังไหนได้อะไรบ้าง
ได้แล้ว
รอตรงนั้น
วันนี้เราได้ขนมจีน2ชุดนะคะทุกคนมีน้ำยาไก่ ทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านนะจ๊ะ ไป
ซื้อของหน่อยครับ
เอาถั่วเนาะ ถั่วหรือว่าสับปะรด
เอาเนี่ยสามอย่างเนี่ยอย่างละอันก็ได้
ถั่วเผือกสับปะรดอย่างละอันนะคะ ทุกคน เราได้ของกินแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่บ้านกันนะคะเพราะว่า จังหวัดของเรานั้นล็อกดาวน์นะคะไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้วันนี้เราก็ได้ ขนมมา2อย่างข้าวต้มมัดกับ กะหรี่ปั๊บนะคะทุกคนแล้วก็ขนมจีนเดี๋ยวไปชิมกันที่บ้านนะคะ
ระหว่างทางกลับบ้านก็
ไปซื้อชาไข่มุกกินกันก่อนนะคะทุกคน หิวมากตอนนี้หิวมาก ขนมจีนก็หอมหอม อยากกินแล้ว อยากกินแล้วนี่ไงโนบิชา เห็นไหมเราจะ มา กินโนบิชากันนะ จอดหน้าร้านเลยก็ได้ ได้ไหมไม่ได้ นี่ เราจะมากินโนบิชากัน
ไหนได้อะไรมามั่ง
ไอชาไข่มุกมาสองแก้ว อันนี้ชานมสตรอเบอรี่ อร่อย ว้าว
หลอดด้วยหลอด
ครับ
หกใส่รถไหมเนี่ย
ไม่
เช็คก่อน
อร่อยมาก ชอบ โอเค เราไปกิน
เอาเลยจะเอาอะไรก็ได้
ทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วเราได้กินแล้วเย้ ดีใจมากดูดิดู โห สะโพกเน้นๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่า ขนมจีนร้านยายเป้าเป็นยังไงบ้างยังอร่อยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ร้านนี้เขาจะเปิดแบบ แต่ก่อนที่มันยังไม่มีล็อกดาวน์นะ มันจะเปิดแบบ 24 ชั่วโมงเลยนะทุกคน ซื้อได้ตลอดเลย ร้านนี้จะอยู่ที่ตลาดแม่กิมเฮงนะจ๊ะ เจ้าเก่าเจ้าดังในตำนาน ใครมาที่นี่หรือว่าคนโคราชอ่ะ จะรู้ว่าร้านขนมจีนยายเป้าอ่ะ ดังมากแล้วก็อร่อยสุดๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า แต่วันนี้ที่เราไปเนาะไม่เจอยายเป้านะคะทุกคน แกน่าจะทำอยู่ที่บ้าน แล้วก็ให้ลูกหลานแกมาขายแทน อร่อย อร่อยเหมือนเดิม เนื้อไก่เน้นๆ เนื้อไก่เน้นๆ อร่อยมาก หรือว่าเพราะเราหิว ก็ไม่นะ แต่ร้านแกก็ยังอร่อยเหมือนเดิม จะไปกินกี่รอบกี่ครั้ง ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม โอ้ อร่อยมากเลย เครื่องเทศ เครื่องแบบ ของแกอะถึงแล้วก็กะทิได้ กะทิก็แบบว่า โอ้โห นัวมาก กินแล้วแบบ อร่อยสมคำล่ำลือ สะโพกก็แบบ เน้นๆเลยอะ อร่อยจริงๆ ผักที่เราตักมามันก็จะมีผักไอเขาเรียกใบอะไรอะหอมๆคล้ายๆใบโหระพา แต่มันเป็นสีขาว เขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ อร่อยมากบอกเลยแบบ สุดๆฟินมาก สมแล้วที่เราขับรถไปซื้อในเมือง อร่อย แต่วันนี้ที่เข้าไปในตลาดนะ คนจะเงียบเพราะว่ามันนั่งไม่ได้ เขาก็เลยแบบก็มีแต่คนเดินไปซื้อกลับบ้านกันเนาะ มันก็เลยแบบเงียบๆ ตลาดดูเหมือนไม่ค่อยมีคน จริงๆแล้วก็แบบคนไปซื้อ เดินไปซื้อ เดินไปอะไรกันตลอดเวลานะคะ อร่อยมากเลยทุกคน วันนี้ที่เราไปเราก็ได้ ข้าวต้มมัดแล้วก็กะหรี่ปั๊บมาไว้กินด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันเราหิวมาก หิวมากแบบ อะไรก็น่ากินไปหมดทุกอย่างอ่ะ อร่อย น้ำยาของร้านยายเป้านะคะ ก็จะมี น้ำยาป่า น้ำยาปลากะทิ น้ำยาไก่ มีลูกชิ้น มีน่อง มี เล็บ อะไรอะ ตีนไก่อะ ด้วย แต่วันนี้ที่เราไปเราอยากกินเครื่องใน แต่เครื่องในหมดนะคะ เพราะว่าเราไปช้า เครื่องในก็เลยหมด เราก็เลยได้แค่สะโพกมากิน อร่อยมากเลยทุกคน กินไปเพลินๆเลยอะ คนเราก็กินมาจนจะหมดแล้วนะ เรายังมีของหวานเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะไปชิมข้าวต้มมัดกับกะหรี่ปั๊บกัน ชามใหญ่มาก แต่เราก็กินมันจนหมด อร่อย ที่สุดเลย ขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงเรียกขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อ แต่แบบก็เป็นคำที่เขาเรียกต่อๆกันมาเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ได้มาจากไหน ถ้าใครรู้ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก คิดดูอร่อยไม่อร่อยก็ สุด ต่อไปมาชิมกะหรี่ปั๊บกับข้าวต้มมัดกันดีกว่า กะหรี่ปั๊บ อันนี้เราซื้อกะหรี่ปั๊บมา3ไส้เลย สับปะรด ถั่วเหลือง แล้วก็เผือก นี่เราไม่รู้ว่าอันนี้มันไส้อะไร แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นไส้ถั่วนะคะ ให้ดู ใกล้ๆ ถั่วเหลืองจริงด้วย กะหรี่ปั๊บเราก็ซื้อมาจาก ร้านที่อยู่ในแม่กิมเฮงเหมือนกัน ทานจนกลับมารถของเรา แป้งมันกรอบดีนะ เดี๋ยวชิมไปถึงไส้ก่อน เมื่อกี้เรากินแต่แป้งอะเนาะ ไส้เน้นๆ เต็มๆ ไส้เน้นๆ เต็มๆ อร่อย อร่อยอีกแล้ว อร่อยมาก แต่กะหรี่ปั๊บเขาแบบ เขาไม่ห่วงไส้นะ บางที่อ่ะ ที่เราเคยซื้อกินอย่างที่สระบุรีที่กะหรี่ปั๊บดังๆอ่ะ ไส้มันจะแบบหลวมๆ มันจะไม่เต็มแบบนี้ อันนี้แบบไส้เต็มแบบเต็มมากอ่ะ สุด อร่อย ไส้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาชิมข้าวต้มมัดกันต่อดีกว่าเนาะ ว่า ข้าวต้มมัดเรา อร่อยขนาดไหน เล็กเป็นคนที่ชอบกินข้าวต้มมัดมาก ข้าวต้มผัดก็ชอบ แต่ส่วนมากถ้าเป็นถั่วดำจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จะชอบกินเป็นแบบถั่วลิสง ถั่วดิน บ้านนอกก็เรียกถั่วดิน ในเมืองก็ถั่วลิสง โห เขาห่อดีมากเลย แต่ทำไมเหมือนแบบใบตองหนามาก ใบตองหาไปไหน แกะได้ไหมเนี่ย วันนี้เราจะแกะได้ไหม โอ้โห ชุบ อันนี้ก็เป็น ต้มมัดที่อยู่ร้าน ขนมจีนอีกร้านหนึ่ง แต่เขาขายข้าวต้มมัดด้วย เราก็เลยแวะซื้อข้าวต้มมัดเข้ามากิน โห อันนี้เป็นถั่วลิสง ดูดิ ดูดิ เน้นๆ อร่อย อร่อยเหมือนกัน เพราะเป็นเพราะหิวกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลย ไม่ใช่นะอร่อยจริง เขาขายมาละ10 บาทนะคะทุกคน อร่อยอร่อยถ้าใครผ่านไปไปอุดหนุนได้ อร่อยมาก หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเล็กจะขอตัวไปกิน กะหรี่ปั๊บกับข้าวต้มมัดต่อนะคะทุกคน วันนี้เล็กไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่ายายเป้ากระเด้าหม้อมาได้มาจากไหนนะคะ ไม่รู้ว่าคำว่ากระเด้าหม้อเนี่ย มาจากไหนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายวันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย